สวัสดีครับ กลับมาพบกันในเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เพื่อที่เราจะมาวิเคราะห์ทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาท ในเชิงปัจจัยทางเทคนิค เพื่อนำไปประกอบการซื้อขายทองคำและค่าเงินบาท ในช่วงปลายสัปดาห์ ต่อมาถึง ช่วงต้นสัปดาห์นี้ เราจะเห็นว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีการแกว่งตัวแคบๆ เช่นเดียวกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐระยะสั้นทรงตัว โดยพันธบัตรอายุ สอง ปี อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาทองคำอ่อนตัวลงเล็กน้อย ขณะที่กองทุน เอส พี ดี อาร์ เพิ่มการถือครองทองคำ จาก เก้าร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ตัน ขึ้นมาอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบแปดจุดสามเก้า ตัน ในปัจจัยทางเทคนิค กราฟรายวัน แสดงราคาทองคำแกว่งตัวแคบๆ และแกว่งตัวออกด้านข้าง เหนือแนวรับของจุดต่ำเก่าที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ เหรียญ สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ แสดงถึงการปรับตัวลงที่ชะลอตัว ขณะที่สัญญาณ อาร์ เอส ไอ กลับมาเป็นบวก สัญญาณทางเทคนิคชี้ว่า ราคาทองคำระยะสั้น อยู่ในช่วงของการปรับฐาน และเคลื่อนตัวออกด้านข้าง ภายในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ เหรียญถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม เหรียญ ราคาทองคำเริ่มมีสัญญาณการปรับตัวขึ้น เมื่อราคาทองคำสามารถยืนปิดเหนือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม เหรียญ ราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวไปตามแนวโน้มขาลงระยะกลาง ในระยะสั้นราคาทองคำมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก เหรียญและ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม เหรียญ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า เหรียญและ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ เหรียญตามลำดับ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายทองคำในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อช่วงที่ราคาทองคำอ่อนตัวลงระหว่างการซื้อขาย เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และแนะนำให้ตัดขาดทุน เมื่อราคาทองคำปรับตัวลงปิดต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม เหรียญ และแนะนำให้เปิดสถานะขายเมื่อราคาทองคำปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด เหรียญ และแนะนำให้ตัดขาดทุน เมื่อราคาทองคำปรับตัวขึ้นยืนปิดเหนือ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ทิศทางของค่าเงินบาท จากปัจจัยทางเทคนิค กราฟรายวันแสดงให้เห็นการแกว่งตัวของค่าเงินบาท มีการแกว่งตัวแคบๆ และเคลื่อนตัวออกด้านข้าง ในลักษณะของการจำหน่ายจ่ายแจก หรือที่เราเรียกว่า distribution กราฟแท่งเทียนเริ่มมีรูปแบบของ dumping loop ร่วมกับการเกิดสัญญาณ bearish divergence ของ อาร์ เอส ไอ ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนให้ระวังถึงช่วงปลายตลาดขาขึ้น สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ แสดงทิศทางการปรับตัวขึ้นที่ชะลอตัว ค่าเงินบาทยังคงเคลื่อนตัวไปตามแนวโน้มขาขึ้นระยะกลาง ค่าเงินบาทจะเปลี่ยนทิศทางปรับตัวลง เมื่อมีการปรับตัวลงปิดต่ำกว่า สามสิบเจ็ดบาทหกสิบสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ ในระยะสั้น ค่าเงินบาทมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ สามสิบแปดบาทสามสิบห้าสตางค์และ สามสิบแปดบาทหกสิบแปดสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดบาทเก้าสิบสามสตางค์และ สามสิบหกบาทหกสิบสองสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายค่าเงินบาทในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นยืนปิดเหนือ สามสิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบแปดบาทหกสิบแปด สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาท ปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า สามสิบแปดบาทสี่สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า สามสิบแปดบาทสี่สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นยืนปิดเหนือ สามสิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และนี่คือทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาทประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สวัสดีครับ